นี่นี่พวกนายมีสติ๊กเกอร์ลายสวยๆกันหรือยังล่ะ ถ้ายังไม่มี นี่เลยสติ๊กเกอร์ลายแมวสามสหายสุดน่ารัก ซื้อได้ที่ใต้คลิปนี้เลย อย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมนี่ก็คือผมในเกม Roblox กับแบบ Two Piece นะครับผมซึ่งแบบ Two Piece เนี่ยเขาได้ทำการปิดอัปเดตมาใหม่นะครับแล้วก็เพิ่งเปิดอัปเดตมานะครับผมในวันนี้นั่นเองนะครับทุกคนคือเขาอัปเดตมาใหม่นะครับ นี่ผมก็จะมาบอกนะครับว่ามีอัปเดตอะไรมาบ้างนะครับผม ก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมคลิปนะครับผมก็อย่าลืมซื้อสติ๊กเกอร์ลายแมวสามสหายสุดน่ารักนะครับผมผมทิ้งลิงก์ไว้ในใต้คลิปนะครับผมสามารถไปกดซื้อกันได้นะครับผมโอเคครับทุกคนสำหรับอัปเดตแรกที่เข้ามานะครับผมคืออัปเดตคือปรับจากเลเวลเนี่ยเขาเขียนว่าปรับจากเลเวลแสนห้า ไปเล ไปเลเวลห้าพันนะครับก็คือจากเลเวลที่มันเคยตันเนี่ยแสนห้านะครับ ตอนนี้มันได้ตันทั้งหมดแค่ห้าพันนะครับผมก็คือ มันจะตันง่ายขึ้นนั่นเองนะครับแต่ว่ามันจะแลกกับการฟาร์มแล้วเวลขึ้นยากขึ้น สมมติแต่ก่อนเนี่ยเราฟาร์มหนึ่งตัวเวลขึ้นสิบเวลแต่ตอนนี้อาจจะฟาร์มหนึ่งตัวแล้วก็ขึ้นห้าเวลนะครับผมเพราะว่าเขาปรับสมดุลนะครับ แล้วอย่างที่สองนะครับผมก็คือการปรับสมดุลนั่นเองนะครับทุกคนก็คือการปรับสมดุลพวกบอสอะไรพวกนี้มั้งถ้าเกิดผมเข้าใจเข้าใจถูกนะครับผม น่าจะเป็นพวกบอสอะไรให้มันแบบ เออปรับสมดุลมันอะ ส่วนอย่างที่สามนะครับผมอันนี้ก็คือการ reset level reset ฮาคิ reset ผลปีศาจ แล้วก็ reset ดาบนะครับค่าหัว แล้วก็ reset ruby นะครับผมคือ reset ทุกอย่างเลยครับเราไม่มีอะไรเลยนะครับทุกคนแต่ว่าถ้าเกิดน้องๆคนไหนเนี่ยที่ซื้อ game pass ไว้เหมือนผมเนี่ย game pass อะไรก็ได้นะครับผมมันก็ยังจะอยู่กับตัวน้องๆเองนะครับผมเนี่ยผมซื้อผมซื้อ โยรุไว้เนี่ยเห็นไหมมันก็ยังอยู่นะครับผม เพราะว่านี่คือผมซื้อเอาไว้นะครับทุกคน แล้วก็ไปดูลองไปดูก่อนแรกเลยดีกว่าว่าจะมีอะไรเปลี่ยนไปไหมนะครับทุกคน ผมว่าน่าจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแล้วนะทุกคนเพราะว่า ทางแอดมินเนี่ยเขาน่าจะเอาเวลาไปทำ map ใหม่มากกว่านะครับผม ผมไม่คิดว่า map ใหม่ของ ของแอดมิน Two Piece ทำ map อะไรก็คอมเมนต์กันมาบอกได้นะครับผม ตอนนี้เราก็ต้องนั่งฟาร์มใหม่ทั้งหมดเลยนะครับซึ่งโคตรขี้เกียจฟาร์มเลยนะครับทุกคน เรียกว่าตาหน้าพันนะ ตอนนี้คือผมขี้เกียจมากๆเลยนะครับ โอเคครับแล้วก็มาถึงเกาะแรกกันแล้วทุกคน โอเคครับตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาจนถึงเกาะแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแต่ผมจะลองไปตีพวกมอนฝั่งนู้นนะครับผมว่าเราเนี่ยจะได้เวลเท่าไหร่นะครับ เราลองไปดูกันเลยนะทุกคนเพราะไม่มีเรือสมจันทร์ไม่มีแดดแล้วมันรู้สึกว่าเดินช้ามากๆเลยนะครับ โอเคลองไปตีดูนะครับว่าตีมอนเนี่ยจะได้เวลเท่าไหร่แล้วก็ รูบี้เท่าไหร่กันนะครับ โอ้โหมันได้ตังค์ทั้งหมดพันสี่นะครับผมแล้วก็ได้เวลด้วยนะเดี๋ยวผมจะฟาร์มตังค์ให้ทั้งหมดให้ถึง ห้าพัน ก่อนนะครับ แล้วผมก็จะลองไปซื้อดาบนะครับว่าการซื้อดาบเนี่ยมันจะยังบั๊กอยู่หรือเปล่านะครับ เพราะว่าไอ้ patch ก่อนๆเนี่ยซื้อดาบนะครับ แล้วมันจะบั๊กนะครับทุกคนคือน้องๆหลายคนทักมาบอกผมนะครับ คือผมยังไม่รู้วิธีการแก้นะครับผมเพราะว่าผมก็หาอยู่เหมือนกันแต่ก็หาไม่เจอนะครับผมมันแก้ไม่ได้นะ เดี๋ยวครับเดี๋ยวขออัปเดตมาใหม่แล้ว อันนี้อัปเดตมาใหม่แล้วเดี๋ยวผมจะลองดูนะครับว่ามันจะยังซื้อได้เหมือนเดิมหรือเปล่านะ ขอเวลาฟาร์มนะครับสักครู่หนึ่งนะครับผมเพราะว่ามันต้องใช้ ห้าพัน โกนะครับผม ห้าพัน ทองนะ โอเคครับ นี่นะก็จะฟาร์มได้แล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการปรับสมดุลนะครับเห็นไหมทุกคน ถ้าเกิดปกติเนี่ยเราฟาร์มไปหลายตัวอย่างเงี้ยเนี่ยทุกคน ปกติเนี่ยคือมันจะขึ้นเวลเวลนู่นแล้วมันจะขึ้นเวลไปไกลแล้วทุกคน แต่ว่าตอนนี้มันขึ้นมาแค่ทีละนิดทีละนิดเองทุกคน เห็นไหม ก็ผมว่ามันก็ดีนะครับผม มันทำให้เกมน่าเล่นขึ้นอีกอย่างนึงนะครับ แล้วถ้าแล้วถ้าเกิดต้นเกมเนี่ย ใครอยากรู้ว่าผลอะไรฟาร์มดีต้นเกมนะครับผม ก็สามารถเข้าไปดูคลิปผมได้นะครับ ผมได้ทำเอาไว้บอกหมดแล้วนะครับ ว่าผลอะไรดีนะครับฟาร์มเหมาะสำหรับการฟาร์มนะครับ ห้าอันดับนะครับผม โอเคนะครับผม แล้วก็ตอนนี้เราก็มีตังค์ ห้าพัน แล้วนะครับ ห้าพันหนึ่งร้อย บาทเนาะ เดี๋ยวลองไปซื้อดาบกันดีกว่าทุกคนว่าดาบเนี่ยมันจะยังบั๊กอยู่หรือเปล่านะครับ มาที่อาซิมคนขายดาบนะครับผม เราซื้อคาตานะนะครับ อ่าทุกคนครับ ยูทอันนี้ใช้ดาบแล้วตายด้วยนะครับทุกคนระวังนะครับ ถ้าเกิดมีผลอยู่ใช้ดาบแล้วตายนะ คาตานะ โอเคครับทุกคน คือตอนนี้สามารถใช้ดาบได้แล้วนะทุกคนครับ นี่นะ นี่นะครับผม ตอนนี้ตอนนี้สามารถใช้ดาบไปแล้วนะทุกคน ถ้าเกิดใครซื้อแล้วใช้ดาบไม่ได้ก็คอมเมนต์เข้ามาบอกได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมว่ามันน่าจะเป็นปกติแล้วทุกคน มันสามารถใช้ดาบได้ปกติแล้วแหละ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้แหละสำหรับอัปเดตใหม่ของ Two Piece นะทุกคน คือรีเวลใหม่หมดเลยปรับสมดุลแล้วก็ปรับเวลจากแสนห้าให้เหลือ ห้าพัน นะครับผม ถ้ามีมากกว่านี้หรือยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาบอกได้นะครับผม แต่สำหรับคลิปนี้นะครับผมได้เวลาสมควรแล้วครับทุกคน ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ